ถึงแล้ว
National City, Hana Financial Town. The doors are on your right.
前方到站是青罗国际城。
ดูสิเป็นสัตว์นะคะไม่ได้ใช้เลยนะ First day
ก็ 2,000 วอน
60 บาทป่ะ 10 บาท ถูกกว่าบ้านเราอีกอ่ะ เดี๋ยวแวะซื้อก่อนกลับ
นี่ หอมมากเลย
นี่ไงนี่ไง ไม่ได้ดูเลยว่ามีข้าวไหมเมื่อกี้เทนถ่ายรูปไปบ้าง
นี่
นี่
ก่อน
ตรงนี้คือชื่อร้าน
ใช่ไหม อ๋อ ก็เนี่ยเขาถ่ายวงในมีวงในด้วย
ผัดให้แห้งๆ เออ
อ้าว
อ่ะกินนี่ก่อน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใส่ทง โทรศัพท์เราไปไหนอ่ะ เอามานี่เอามานี่ อ๋อ เอาอะไร
อันนี้เหมือนโซดาใช่ไหม
อืมใช่ เอาไหมจะได้
เอา
Can we have one more truffle?
There are the flavor.
I think the plain one is okay. ความรู้สึกเหมือนเรามาเสิร์ฟลูกค้าเนอะแล้วลูกค้าก็แบบ
เอา